สองคนมันก็ไม่สนุกเราก็เลยต้องมีเจริญทองคนที่เคยต่อยกันสามคนที่เคยต่อยกันหมด อ่าพี่ชนะเขาพี่แพ้นี่ ไอ้นี่ชนะนี่ ไอ้นี่ชนะหมด วังจันน้อย
ไม่น่าเชื่อนะ
เออ <laughs> ไม่น่าเชื่อ อันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามคนเลยนะว่า ตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่แล้วไอ้ไอ้บอล
ห้าห้าห้า ห้าห้าสี่
เกิดหนึ่งศูนย์
หนึ่งพี่
อ๋อเกิดหนึ่งศูนย์ห้าสี่ย่างห้าห้า ได้เป็ดอ่ะ
ห้าสิบสองครับย่างห้าสอง
ย่างห้าสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองอ่าแท้
หนึ่งสองห้าสอง
แบ่งหยิบได้ตอนไหนก็เอาไป
เอาเอาคือเอา
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
แต่ที่บ้าน เยอะหน่อย
เยอะหน่อย
ที่เหลือ
เบื้องหลังเจริญทองวังจันทร์น้อย
น้องคนไหนเดือดร้อนอ่ะได้ที่นี่ไม่ต้องห่วงเที่ยวหมด
แล้ว แล้วเรามีเก็บไหมส่วนตัวเราเรามีเก็บไว้บ้างไหม
มันมันถามว่า มันมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่าไฟต์นั้นให้ฟังหน่อย
แล้วมันมีอยู่ไฟไฟแรกตอนไอ้จันมึงต่อยกับไอ้เป็ดเนี่ยไฟนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครั้งแรกเลยครั้งแรก
เด็กเออเล่นใหม่
อ่ามันต่อยร้อยเท่าไหร่ตอนนั้น
ใส่ดงแดงไง ใช่ไหม
ต่อยที่ไหนลุมพินีอ่ะ
ใส่ดงแดงไง ลุมพินี
ลุมพินียุคนั้นมันจะเป็นนวมดำหมดเลยนะ
ใช่
อ่า
แล้วร้อยร้อยเท่าไหร่ใส่ดงแดงต่อย
แล้วต่อยได้ ไอ้เชียนไอ้เชียนฉมวกเพชรอ่ะ ต่อยตอนนั้น
ร้อยเท่าไหร่
ต่อยได้เชียนน่าจะประมาณร้อยยี่สิบกว่านี่แหละเพราะไอ้เชียนมันก็ตัวไม่ใหญ่ร้อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่แหละ แล้วก็ไอ้หำอ่ะ
ชิงแชมป์
แสดงว่าไอ้จันนี่มันชนะยอดมวยมาเยอะเลยนะ
ไฟต์ที่ภูมิใจที่สุดค่ะของทั้งสองคนเลย
เออ แล้วไอ้จัน ไฟที่มึงภูมิใจต่อยมวยภูมิใจเนี่ยมึงชนะใคร
มันจะเล่าไปเลยไหมขนาดนั้น
เอาพูดไปเลยเอาเอาเต็มที่ไปเลย
ล้อเล่น
ดูเลยเปิดไฟ
ภูมิใจทุกไฟแล้วพี่
ที่ชนะยอดมวยนะ
ใช่ชนะ มันมันเหมือนเขาประกบผมกับพี่เนี่ย คือพี่มานี่คือ สามารถอย่างเงี้ยพี่ผมวิ่งนี่
ผมแพ้ภูมิใจมากที่สุดแพ้พี่มาก
ใครอ๋อแพ้พี่มึงยังภูมิใจอีกเหรอ
ผมปิดจากมือพี่ผมคนนี้
นั่นแสดงว่าไอ้จันเนี่ยมันต้องภูมิใจตรงที่มันชนะพี่ เออแต่มันไม่กล้าพูดมันแต่งตัวอยู่
ใช่ไหม
ก็จริงๆนักมวยอ่ะเหมือนพี่อ่ะถามว่าพี่ชนะแล้ว
อย่าง
ชนะใครแล้วภูมิใจ
อย่างพี่มาศเนี่ย ยอมรับว่าว่าพี่มาศ พูดว่าขั้นเทพก็ก็พูดได้ใช้ได้นะคำนี้
ก็กลับมามวยไทยก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
น้อยคนนะพี่ที่ต่อยสากลแล้วจะกลับมามวยไทยได้
แพ้มั่งชนะมั่ง แล้วมึงเคยต่อยสากลไหม
แล้วแล้วปราบเสร็จ หัวยอดยอดทั้งนั้น
บก แล้วเคยแต่งชุดทหารไหม
เคยแต่
เคยแต่ง <laughs> เวลามีงานสำคัญอะไรเราก็ไป
ไม่ผมก็ผมก็ ไม่ผมก็ทำมาช่วยเป็นเป็นโค้ช
โค้ชของทหารกองทัพบก
ของทัพภาคของทัพภาคสี่
อืม
ก็ช่วยดูแล ผมมาช่วงนี้ผมก็ขอตัวมาได้
ขอตัวรู้สึกจะขอเป็นปีอะนะ
พี่รักขอสลับที่เป็นพี่จันไปนั่งข้างๆพี่เป็ดได้ไหมพี่พูดเลยพี่พูดเลยพี่
เออได้เดี๋ยวพี่ไปนั่งข้างไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้จันนั่งกลาง ทีรัก
จำนวนก่อนนะ
นักมวยก่อนได้ไหม
ไม่ได้เอ้าเมื่อกี้
หรือจะให้สองคนนี้เขาคุยกันก่อนก็ได้โดยที่ยังไม่ต้องมีพี่
ก็หนูอยากให้พี่บอกให้สองคนนี้คุยกันแล้วพี่จะนั่งฟังพี่อยากฟังเขาคุยอะไรกันไง
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนั่งนั่งฟังอีกสักสิบนาทีก่อน
ต้องมีต้องมีคนพากย์เดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะกัน
อืม
ไม่ไหวแล้วจุดนี้อยากสูบบุหรี่
พี่ไม่มีคน
อ่าพร้อม
อ่ะ พี่บอกเลยว่าพี่เปลี่ยนที่เพราะอะไร
อ่ะเอาทีเนี้ย พี่เปลี่ยนที่แล้วอยากให้มันคุยกันแบบ เคยอยู่ค่ายเดียวกันเคยต่อยกันลองคุยมีความอะไรในใจ
พี่พี่ก็ออกไปพี่ก็บอกหน่อย
พี่เข้ามาแทรก
ไม่ใช่จะออกไปก็บอกก่อน
อ่า
ให้สองคนนี้คุยก่อนแล้วพี่ค่อยไป
อ่าอ่า อ่าเอาคุยเลยอ่ะทีเนี้ยมึงสองคนคุยกันเลย
พี่เป็ดถามพี่จันว่าต่อยมวยมาเนี่ยได้ยินข่าวว่ามือแตะทำไม
มึงทวนคำถาม
จริงเหรอจันว่าเคยต่อยมวยมามือแตก
ใช่ กระดูกแตก
ไม่เดี๋ยวมึงคุยกันก่อนเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เข้าห้องน้ำแป๊บ
โอเคได้ครับ
ครับครับ
หนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่มาถามต่อ
น้อง
รีบมาถามนะพี่เดี๋ยวทะเลาะกัน
เออ มึงทะเลาะกันตรงนี้ไม่เป็นไรค่ายมวยเดี๋ยวมีกรรมการ
เออแล้วเป็นไงมือแตกได้ซ้อมต่อยใคร
แลมโบ้จิ๋วเพื่อน ต่อยครับ ใช่วันนั้นต่อยแล้วก็ก็เช่าค่ายกัน
อ๋อใช่ใช่
อ่า
อ๋อใช่
นั่นแหละ
ช่วงนั้นผมก็มี
ภาระมาทันที
หลายอย่างนะ
<laughs> หลายอย่าง จะทำค่ายก็นั่น
เออใช่เราพอเรา
ฝนตกครับวงแตกครับฝนตกครับ ฝนตกครับวงแตก
ว้า
หมาไล่
ฝนตกฝนตก
ไปเยี่ยว
ฝนตกครับวงแตก
ที่จริงมาฝากนะ Thank you
แล้วแล้ววะ
มาได้แล้วอยู่
ก็เก็บเก็บเลยก็ได้
ฮะ
ถ้าได้กดปิดอยู่
ทีรักนั้นเดี๋ยวเราไปต่อตรงนู้นตอนปิดปิดเทปตรงนู้นก็ได้บอกตรงนี้ฝนมันไล่
ไม่ไม่ ปิดตรงนี้แหละให้เขาเล่นเชิงกันแล้วพี่มาเป็นกรรมการคอยตัวหนึ่งก่อน
อ่าได้ปิดตรงนี้ก็ได้ปิดตรงนี้ เอาแค่ท่าเฉยๆไอ้ไอ้
เอาแค่ ยัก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 
ไอ้จัน
ลองอยากดูเชิงไง โหยังเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่ตรงนี้เลยนะถามคนเดียวเลยพอพี่เป็ดถามเสร็จปุ๊บพี่มาเดินเข้ามาเลยจัดเข้าเลยโอเคไหม
อืม เดี๋ยวมึงอาจจะเล่นเชิงเตะที่ตรงนี้แล้วพอเพราะ
พี่เป็ดพี่เป็ดถามว่า เคยเป็นแชมป์
สภาพไม่ไหว
ได้แชมป์กี่เส้นจากใครบ้างแล้วก็
เป็นแชมป์มาห้าปี
ห้าครั้ง
ห้า ร้อยยี่สิบสองสี่สมัย ร้อยแปด
ได้ไหม
นำพลนำพล
อ๋อได้แชมป์ร้อยแปด
สอง
แล้วร้อยยี่สิบสองเนี่ยเป็นได้มาเสียคืนชิงคืน
ได้จากใครมั้ง
สี่รอบ
ได้จากใครมั้ง
ไม่จำนำเอ่อพรมนมทวนซุปเปอร์เล็ก
แสดงแสดงว่า ทวน พนมทวนเล็กซุปเปอร์เล็กชัดชัยไอเซียนอ่ะ
ชัดชัยหรือเปล่า พระรหัสหรือเปล่า
เออเจริญทองสักนิดนะ
ไปก็ต้องไหวนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่านะนี่เขาไปพวกหมัดตรงนะ เจ้าของหมัดอ่าลองลองดูเชิงยังเหมือนเดิมไหมไม่ต้องเอาแรงนะดูท่าดูอ่าอ่าชก
ใส่นวมใส่นวมเลยป่ะ
ไม่ต้องอะตีนอย่างเดียวเพราะมึงใส่นวมได้เปรียบ
ตีนก็เสร็จได้เป็ด มันมวยฝีมือ
ไม่เอาเชิงดู ท่ายังสวยอยู่ไหม
นี่ใส่นวมจะต่อยผมอย่างเดียว
โอ้ย
เจาะยาง
อ่านั่นแหละอาจารย์
เป็ดมันกลัวหมัด
เออเออมันกลัวหมัดแต่ทีนี้เราเราไม่เล่นกันดีกว่าอายุเยอะแล้ว
ไม่ ไม่แต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่ผมต่อยมวยสมัครเล่นมาผมว่าไม่กลัวนะหมัด
ไม่กลัวมวยหมัด
ยังหลบมันหลบก็พอๆกับพี่มานะ
เออ
แต่ถ้าต้อง
ได้ใช่ไหมแอบดูเห็นชัด
ต่อย
เห็นชัดหมดเลยตอนนี้
สายตาดีเนี่ยนะแอบดูเห็น
ได้
ต่อยมวย
ชัด ถ้าเราตามได้เราก็จะ เชิญมาคุยมาสัมภาษณ์มาเพราะนักมวยส่วนมาก จะมีความสนิทกันตรงที่ว่าเราเป็นนักมวยเวลาคุยกันมันจะไม่เก่ง มันจะเหมือนกันเองเหมือนพี่น้องกัน
เหมือนเหมือน
เนี่ยย้อนยุคได้
ใส่นวมเลยดีกว่า
เดี๋ยววันหลังมาสามคนจะสลับเลยเออ
หาเลย
นี่
เล่นมวยมวย
ลองมาตอบคำถามดูเนี่ย
เออใช่ใช่
คนแรกนะ
พี่ก่อน พี่ก่อน
เออดูมาก่อน
ผมทายนะ
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หก
ไม่ไม่
ได้ได้
หกสิบแปดหกสิบเก้า
เฮ้ย
ผมได้ประมาณ
เพื่อ
หกสิบหก
อ่ะหกสิบหกนี่หกสิบแปดนะ
ใกล้ๆขึ้นเลย
อ่าขึ้นก่อนไม่ให้มันลงศูนย์ก่อน
นั่นนั่น
สองหก
ใกล้เคียง
สองหก
นี่ผมได้ถูกหกสิบหกเห็นไหม
อ่าไอเป็ดก่อนไอเป็ดนี่พี่ว่าไม่เกินไอเป็ดประมาณหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดหกสิบแปดได้อยู่
สองขวดขวดผมเสมอไม่ถึงเลย
เอาไปสองขวด แบนนะ ขึ้นก่อนขึ้นเหยียบให้เออแล้วให้มันเลขศูนย์อ่า
หกสิบหก
อุ้ยสองหกเท่ากันเลย
เฮ้ย
เท่ากันเลย
เข้ากันเลยนะ
เป๊ะเลยอ่ะ
อีกรอบได้ไหม
เฮ้ยต่อยได้เลย
เออ ให้ให้มันแก้มือหน่อยพี่
ไอ
นี่ไม่น่าเชื่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จันเดี๋ยวไอ้จันไอ้จันพี่ว่ามึง
นี่ไม่น่าเชื่อเลยนะแล้ว
ไอ้จันเนี่ยพี่ว่ามึงน่าจะประมาณหกสิบหกอ่ะ
ผมไหม
ขึ้นให้ให้ตัวเลขขึ้นก่อน
ที่สูง
อ่า อ่าขึ้นไปเลย
หกสิบหกทีวะ ไอ้จ้า
หกสิบหกจุดหนึ่ง
เท่าเลยนะเชื่อ
ไอ้จันน้อยกว่าสี่ขีด
แพ้
ไม่น่าเชื่อนะ
นี่เท่ากันนะหกสิบหกจุดหกอันนี้หกสิบหกจุดหนึ่ง
เนี่ย
ก็เท่ากันไง
พี่พี่พี่จุดสอง
ใครก่อนคะ
จุดหก
จุดหกเออพี่มากหนักกว่า
เท่ากันเลยแป๊บ
เท่ากันพี่กับไอ้เป็ดเท่ากัน
เท่ากัน
เออ
จุดหกมันกันต้องหก
หกสิบหกเท่าสองหก
ไม่เอาย้อนยุคทีหนึ่งที่ค่ายเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เนี่ยได้อยู่ได้อยู่
มึงเป็นกรรมการ
ให้มันแก้มือ
แล้วมึงไม่มีแก้มือหน่อยนะ
ไม่เอาแล้ว
อ่ะโอเคโอเค
แขวนนวม
โอเค
อายุขนาดนี้อย่าไปออกกำลังเดี๋ยวเดี๋ยวตาย
ออกออกหน่อยหน่อยพอพอ
โอเคอ่ะเราลา
น้ำหนักข้าวขาดำใช่ไหมไม่อ้วน
ดูคนใหญ่ดู
ไม่ถ่ายรูปเลย
ดูสามคนใครใหญ่กว่ากันเนี่ย สามคนเนี่ยไอ้นุ้ยจันมันตัวเล็กกว่าเพื่อนนะ
เนี่ยดู จริงเหรอ
ผมแกนไง
ไม่ดูเซียน ถามพี่ติ้งพี่ติ้งดูให้ใครใหญ่กว่า
เอามวยเนี่ยเนี่ย
พี่ติ้งเซียนมวย
อ๋อก็เป็ด
เปลี่ยน
น่าจะใหญ่กว่า
ผมใหญ่กว่า
อ่า
โครงสร้างมัน นั้น
ไม่มีผมได้ออกกำลังกายมา
แต่ดูไอ้เป็ดมันใหญ่นะ
ครับครับเป็ดใหญ่กว่า
อะไรใหญ่อะ
ใจ ของพี่ดูไม่ใหญ่แต่ดูมันแน่น
อ่าแน่นแน่น
นี่ได้ประสบการณ์
ถ่ายรูปใหม่
อ่าถ่ายรูปมาสามคน
โอเคค่ะนี่เต็มตัวนะคะพี่หนึ่งสองสาม
นะครับเบื้องหลัง เบื้องหลังเบื้องหน้าที่สามารถพยัคฆ์ยิม
จัน ช่วยสอนช่วยอะไรพวกเนี้ย
เบื้องหน้าเบื้องหลังครับ
มึงอยู่มาไม่มีอะไร
แบตแบตเนาะ
สามารถพยัคฆ์ยิม
มึงมา
แบต
เอาเอาไอ้จันมาส่งเฉยๆแล้วเดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวพี่มีคนไปส่งอยู่ มึงมานั่งสองสามชั่วโมงมาออกกำลังมา บ้างมามาหน่อยนึง
หมู่บ้าน
เจ็บตกเจ็บตก
คนดูแลอยู่
วังจันทร์เจริญทองสามารถ
หมายถึงดูแลแบบไหน
เออ
แฟนทำรับเหมา อ๋อ ไอ้พวกนี้ถ้าพม่ามีปัญหาเดี๋ยวเรียกพวกพี่ไปพี่ไปย่างกุ้งให้
ไม่ออกจากนี้ก่อนเอาแฟนพี่มาเนี่ยเป็ด
อ่ามามาสามคนไอ้ไอ้ไอ้ทิ้งทายหน่อยมามามา
ครับ
อ่ามุมนี้ก็ได้มามาสามคู่สามคู่
มดถืออย่างนี้ได้ไม่เป็นไร
อยู่ข้างในสว่าง
ตรงนี้อ่ะให้ไอ้ไอ้จันยืนกลางไอ้เป็ดยืนไม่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 
พี่ใหญ่ยืนกลาง
ไม่สลับข้างถูกไหม ช่วยอยู่
ไม่ไม่
ถูกแล้วถูกแล้ว
เนี่ยสามคู่เนี่ยเออมาตรงนี้เออคู่ใครคู่มัน เออ
ไม่ ไม่ใช่ ไม่
ใช่ใช่อย่างเงี้ยเหรอคะ
เออไอ้เป็ดมันก็อยู่กลางอยู่กลางพี่
นี่ นี่
เออมันต้องให้ เอออย่างเงี้ยคู่ใครคู่มัน
สามคู่
คู่ชูชื่นนะ ชูนิ้วหน่อย
วังจันทร์แฟนพิมาศแล้วก็แฟน
ได้ใช่ไหม
เป็ดแฟนครับ
อ่า อ่าชนกันกระดิ่งโก้ชนกัน
จากนี้จากนี้
จัน
นี่ครับเบื้องหลังครับ เบื้องหน้าเบื้องหลัง
ภาพนะคะ อีกภาพหนึ่งค่ะ
เปลี่ยนท่ามั้งดิ
ก็ก็ให้พวกพี่ยืนไงพวกหนูก็นั่งอยู่ข้างล่างไง
อ่าได้อ่านั่งตั้ง
เป็นนางอะไรนะเรียกอะไรนะเป็นฉลอง
เราเราจ้องมวยไหม
เออ
เราจ้องมวยอ่ะ
จ้องจ้องมวยได้ไหมคะ
สามคู่ชูชื่นครับ
อ่ะดูแฟนพี่จันไปเป็นเปล่า หนูแม่เขาจ้องมวย
มอสกัดมวยให้สวยหน่อย
ว่าน้องมดอยากไป
กัดมวยให้สวยหน่อย
โอ้ใช่เขียนได้
ได้ได้ได้อยู่งั้น
ขอบคุณค่ะ
โอเคนั่นแหละดูหนูดูไอ้จันไม่มีอะไรประมาณวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงให้มัน
เนี่ยพี่มาด้วยได้ออกกำลังกาย
ได้ เออมาออกกำลังเนี่ยไม่คิดตังค์หรอกให้จันมาสอนให้ นี่เป็นมวยกันหมดเลยนะน่ะนี่เป็น
มา
ซื้อ
ไหมเป็นป่ะ
ซื้อลู่วิ่งมาวิ่งได้ได้สองครั้งเดี๋ยวนี้ตากผ้าแล้ว
ไอ้พวกนี้มึงอย่าซื้อมาเปลืองตังค์มันไม่ออกหรอก
มาสอนลิงลมหน่อยลิงลมมวยบ้านเดียวกันนะ
เก่งเก่งเก่งคนนี้
นะหนูดูมามันช่วยมันให้มันมาพบปะกันอย่าหาย
เก่ง พี่ตัวแทนพี่ มาลิงลม
ไอ้ตัวนั้นไม่ไรตัวที่เป็ดสอนนะไอ้ตัวนั้นที่ไอ้ตัวนี้ฝีมือ
เออตัวนี้ได้ได้นะ
ไอ้ตัวนี้
สายตาดี
สายตาดีอะไรดีหมด
สายตาดีมากเลย
อย่าแอบยืนมวยสวยๆเพราะว่าเก่ง
เออเออ
มันยังอ่อนแอนอยู่ไง
เรียกว่า
ใช่
เด็กคนนี้เขาเรียกมีพรสวรรค์ ลิงลมเนี่ย
เราเราเห็นมันมีโง่เฮงอยู่นะ
มัน ดูสอนปุ๊บมันจะ
มันทำได้อะ
ใช่ คน
นั่นแหละมึงก็มาช่วยเทรนมันหน่อย
และและอีกอย่างคืออยู่ลพบุรีไงพี่
ลพบุรีไง อ๋อมวยลพบุรีนี่เก่งหมด
ลพบุรีเก่งหมด
เออ
มันไวมันลิง
กระทั่งลิงยังเก่ง โอเคไป
ครับพี่
นั่งก่อน
ใจมากนั่งสักแป๊บเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวกินข้าวกัน เอ้ย ชาร์จแบต
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ใครไอ้ทิ้ง
เดี๋ยวเพราะว่า
ครับ
มึงไปดูรถไอ้จัดแบตมันไม่ติดนะเดี๋ยวเอาใส่
แบต แบตหมดอะแบต
ทำไหมพี่
ใส่จ้ำมี
มีค่ะมี
อ่า
มีมี
พี่รันมีค่ะ
อ่ามีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพ่วงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่วงเดี๋ยวพ่วงตอนนี้ฝนอยู่ตอนนี้อยู่
ครับ พ่วงไม่ยากหรอกถ้าถ้าถ้าแบตกับพ่วงแล้วก็สตาร์ทติดแล้วก็ได้เลย
มันไม่ติด
ติด
เดี๋ยวสองลูกนี้ให้ให้จัดมันไว้ด้วย
เบอร์พี่ม่านเบอร์อะไร
เอาตรงไหนดีคะพี่
ตรงนี้ก็ได้
กันด้วยมากันด้วย
อาจารย์มาสาม
วิวเป็นรถเนี่ยนะจะดีเหรอ ไม่เป็นไรเนาะอ่ะ หนึ่งสอง
ไม่เดี๋ยวส่งไปให้น้องมดเก็บเบอร์ต้องมาไว้หมดเผื่อมีอะไรได้โทร
อืม ใช่รักเอาเบอร์พี่ให้พี่จันไว้ด้วย ใช่ต้องต้องเก็บ
เออของพี่ติ๊กไม่ธรรมดานะยูทูบเบอร์นี่
แอบแอบ
มึงจะเบอร์พี่มึงจะไปให้ใครนะ
เออ
มึงโทรหาพี่ก่อนบางทีไอ้พวกแม่งอ
เมื่อก่อนอยู่ด้วยกันนานมากด้วย
ครับครับ
ยากได้
ใช่
ครับครับ
ไม่มีอะไรโทรมาคุย
พี่เอาออกมาจากตรงเสา
แก่ผมสองปีผมหนึ่ง
มา
เออ
สอง
มาพี่มาเลย
พี่ทิ้งก็พี่ทิ้งไม่แก่นะ
ครับขอบคุณครับ
ใกล้ใกล้ใกล้ๆแป๊บเดียว
ค่ะเดี๋ยวน้องส่งให้มอสทะเลนะคะ
ครับครับครับ
นี่แกทำมานั่น
พี่ทิ้งอยู่ที่นี่เหรอคะเออน้องไม่เคยเห็นนะพี่
อ๋ออยู่กับพี่มาศมานานแล้วครับ
อ๋อเหรอคะเอาเพราะว่าวันก่อนๆที่หนูมาซ้อมพี่ก็อยู่เหรอ
ยี่สิบ อ๋อวันนั้นผมไปงาน
ไม่อยู่ไม่อยู่
ถึงไม่เห็นพี่อ๋อ
รถตู้ครับวิ่งรถตู้
เออว่างเข้ามา
ไม่พี่ก้องสอนเก่งมาก
ครับครับ
ไปไปนั่งคุยก่อนข้าวก่อน
ครับบรรยากาศเบื้องหน้าเบื้องหลัง
ได้ได้คุยกันเรื่องนี้ ทำโซจงโซเชียลเรา ได้ได้ได้
ไม่ยากไม่ยากถ้ามีสายไม่ยากก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
อ่าอ่า ถ่ายคู่กันไหมคะ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ถ่ายตรงนี้ไหมคะพี่
สตาร์ทไว้อยู่สตาร์ทไว้อยู่ติดละติดละ
ตาให้เครื่องมันร้อนก่อน
ครับ
มีอะไรก็โทรหาได้
เออ